สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Resident Evil Village Demo อันที่สอง รอบนี้ก็จะเป็น demo ในปราสาท Dimitrescu นะครับ ก็โอเค เล่นได้แต่ demo ปราสาทอย่างเดียวเลย ครั้งที่แล้วเล่น hardcore งั้นขอ hardcore ด้วยแล้วกันอาจจะตายแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเล่นได้สามสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามไม่ตายแล้วกัน อ๋อ ลูกสาวของอีธานอาจจะอยู่ในปราสาท ผมก็ยังไม่ชอบฟอนต์ตัวนี้อยู่ดี เอ่ออันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากอีธานหนีออกมาจากการจับกุมของไฮเซนเบิร์กได้นะครับ ผมคิดว่าหลังจากจบ demo แรกเนี่ย อีธานมากดเปิดประตูปราสาทแล้วโดนไฮเซนเบิร์กจับตัวไป เป็นฉากที่เห็นในตัวอย่าง เชี่ยภาพโคตรสวยอะว่าแต่เราโผล่มาจากไหน โอ้ไม่ได้โผล่มาจากรูหรืออะไรด้วยซ้ำ ผมชอบเอ่อแสงเงาอันใหม่นี้มากเลยนะครับ แก้วสีแดงฉาน แก้วไวน์ผมว่าห้องนี้มันต้องมีอะไรอีกแล้ว แต่ว่าผมสำรวจมากไม่ได้ครับอย่างที่บอก ก่อนสะเดาะง่าย พรหมจรรย์แห่งการเก็บเกี่ยว ฮะ เตาผิง เหมือนจะทำลายได้ใช่ไหม มุดเข้าไปอีธาน น่าจะเห็นเลดี้เดเมทริสกูอยู่แถวนี้ อ๋อ ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ห้องนี้ เศษเหล็กไว้ craft ของ นี่มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มี สีแดงกำอ๋อ อันนี้สมบัติ อันนี้ item เปิดประตู โอเค ต่างกัน สมบัติเอาไว้ขายกับตัว The Duke นะครับ ที่เป็นพ่อค้า ชุดเกราะ ยุคกลาง เห็นแล้วนึกถึง Resident Evil ภาคสี่เลย เฮียมุกคลาสสิก ไม่มีของเหรอ ทำลายได้ป่ะเจอกัน <coughs> ไม่ได้ เอ้ยเจ๋งว่ะ เออมันต้องงี้ดิ ปัญหาหนึ่งที่ผมมีกับภาคเจ็ดคือฉากมันทำอะไร interact ไม่ได้นะ ครับ
Where have they taken Rose?
โอเคอันนี้น่าจะเป็นทางสำคัญขอไปดูอันนี้ก่อน ขึ้นปืน อ๋อไอประตูห้องเมื่อกี้นี่เอง อาต้องมุดกลับนะครับ ปลดล็อกไว้ก่อนก็ดี รูป หัวกวาง รูปใครไม่รู้น่าจะเป็นบรรพบุรุษของปราสาทนี้ ส่วนไอ้พวกนี้คืออะไร อ๋อต้องเอาหัวมาใส่สินะ มีปีกเหมือนกับเป็น ไม่ว่านางฟ้า นั่นประตูใหญ่ชัวร์ ตรงนั้นเป็นฮอลเวย์ด้านบน เอ้าดู
Oh, we meet again.
Duke? Why are you here?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Naturally.
ก่อนอื่นต้องขายก่อน พวกนี้ไม่ขายสมบัติขายให้หมด
Oh. Your coin.
แล แปลกจัง
I've procured some new items for you, Mister Winters.
ขอพลังก่อนแล้วกัน เฮ้ยอย่าพึ่งดิยังไม่ดูเลยว่ามีอะไรไหม เสบียง โอ้ฮัลโหล shotgun ผมมีอุปกรณ์แต่งปืนด้วยเว้ยซื้อกระสุนได้ด้วยโอ้โหซื้อกระเป๋าใหญ่ขึ้นก็ได้ ตอนนี้ซื้อกระเป๋าใหญ่ขึ้นได้หรือจะซื้อ shotgun shotgun ดูจะสำคัญกว่า
I hope this one makes itself useful. Hmm? What? Ah, it's fine. All finished. Securing goods is more important. Have a wonderful adventure.
ปริศนาวะ ไม่ใช่แหวน โอเคห้องนี้เป็นห้องดู มี shotgun ห้านัด ใช้คำว่า break break มันแปลกๆนิดหน่อยนะ ผมจะผสมยาไว้ ยังไม่มี chemical food มันไม่ได้มีปุ่มเป็นพร้อมขึ้นมาให้เบรกทุกอย่างด้วย อ่านมากไม่ได้นะครับ ประตูนั้นน่าจะเป็นทางที่ต้องไปชัวร์ อ่าลิฟต์ ต้องหาอะไรมาเปิดลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนสินะ ทำไมไม่เห็นเหมือน <laughs> ไม่เห็นเหมือนตัวจริงแล้ววะ Yes สารเคมีเหลว สำคัญกว่าตอนนี้คือยาเนี่ยแหละครับ ว่านี่มันมันมีอะไรสักอย่าง ก็ไปฮอลเวย์ใหญ่ก่อนเลย ประตูนั้น เสียงเหมือนกับมีตัวอะไรอยู่ น่าจะข้างนอกปะ ประตูเมื่อกี้นะครับที่ เสียงอะไรวะ นั่นประตูใหญ่ ถ้าเดินไปนะเจ๊ก็น่าจะออกมา พอดีผมดูตัวอย่างมาแล้วครับ ใช้เวลาหมดก่อน สองร้อยเลย มึงล็อกจากอีกด้านเยอะมากกับบ้านเนี้ย ล็อก ส่วนหนึ่งคือผมหาทางหนีที่ไล่อยู่ด้วยล่ะ คราฟกระสุนเลยดีไหม เทคนิคการทำวายของปราสาทดิมิเทรสกู เดี๋ยวค่อยมานะครับ แล้วมันต้องใช้อะไร น่าจะเป็นไอ้ ผมว่าไอ้ วาย นี่น่าจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับที่หลายคนบอกว่ามันเป็นสูตร สูตรจาก อะไรนะกล้วยไม้ ล็อกใจด้านเยอะมากบ้านนี้ มันมีห้องนี้นี่อืม ใช้กับห้องนี้ไม่ได้ อ๋อ เอ่อผิดปุ่ม yes ชิบหายโอ้เชี่ย ลูกสาวมา
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
go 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 go
Let me
เชี่ยมตลกเหรอ
string taken alive, dead, which would you prefer?
ทางไหนอะ
I can't hold back any longer.
ตันตันตัน ต้องหากุญแจมาเปิด แล้วห้องนี้ล่ะ โอ้ go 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 อีธาน
You will look wonderful in my hall.
yes หนีไม่ได้โดยไม่ต้องสู้ นั่นไงเจ๊ เจ๊มาวายอะ หลายคนก็ถามนะครับทำไมเจ๊แกไม่ทำปราสาทให้ประตูมันใหญ่สามเมตร ผมก็สงสัยเหมือนกัน วายพวกนี้ฟันได้ไหมอยากรู้มาก ไม่ได้ ฉากทำลายได้แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง เฮ้ย เอ่อ มันต้องมีประตูที่เจ๊แกออกไป คือประตูนี้ ล็อก มันไม่นับว่าเป็นประตูด้วยซ้ำในแผนที่ โอ้ shit ผมยังชินกับการเปลี่ยนเป็นมีดแล้วค่อย มันต้องมีอะไรสักอย่างในห้องเนี้ย ฮัลโหล ต้องเชื่อในแสง trust in light จุดไฟ ถ้าถ้าเกิดผลักมันไปตรงนี้ เชี่ย โคตรเบสิกอะ ไปดิ เฮ้ย หรือมันมันควรจะมีปุ่มที่มันง่ายกว่านี้ปะ มีไอเทมที่ยังไม่ได้เก็บอยู่นะ แต่ว่า โอ้ยังไม่ได้อย่างที่บอก อีธานมึงมีไฟฉายตลอด ทำไมมึงไม่เปิดวะ เฮียมืดจะตายห่า ส่วน ไม่ยุ่งแล้วกัน Help me brother แถวนี้น่าจะได้เจอศัตรู ไม่มีอะไรเลย <coughs> แต่คุกก็ไม่ควรจะมีอะไรหรอกตามหลักการ หมายถึงไอเทมนะครับ ผู้สมัครผู้ปฏิเสธ พูดถึงเรื่องอะไร โอเค ทางไปผ่านคุก ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีห้องนี้ที่น่าจะมี supply อะไรสักอย่างอยู่ ตัวอะไรวะห้อง เชี่ยน่าเสียดายวะ โอ้ย อุตส่าห์มีขวดให้ตั้งเยอะ พังไม่ได้ คล้ายๆกับโน้ตของพวกเบเกอร์ภาคเจ็ดเลยนะครับ โน้ตเอ่อทัมโมอ่ะ fuck ขนลุกหน่อยๆ น่าจะอยู่แถวนี้สักตัวหนึ่งใช่ไหม ถ้าไม่มี chemical fluid ก็ผสมอะไรไม่ได้เลย เศษโลหะ น่าจะเป็น ที่เอาไว้ใช้กับลิฟต์ ตรงนั้นไปได้ อ๋อนั่นไง ต้องเอ่อให้แน่ใจว่าไม่มีตัวอื่นมาดักหลัง เชี่ยสองตัวเลยครับ สาม เอ่อดูท่าทางจะไม่ค่อย work สู้เท่าไหร่ครับ ตามไหมอะ เชี่ยมันตามอ่ะ เอาเชี่ยละ คืออย่างนี้ครับ ผมมีแผนอยู่ จะ blast มันด้วย แล้วก็วิ่งไปเลย โอ้เชี่ย บล็อกไม่ทัน มึงตัวเดียวเลือดอย่างนี้เลยวะ เอ่อ ต้องดูแผนที่นะ โอเค ทางนี้ ไปบอม โอ้โหยะเกะ อืม สัตว์ไม่ทัน Fuck off bitch น่าจะอัปเกรดกระสุนปืนช็อตกัน อ่าเฮีย ไอพวกเวทนั่นยัง
Can't believe Cassandra caused all this mess.
อ่าเชี่ย Oh no
I need blood.
Warm, wet, bright red blood.
No thanks. เชี่ย
Where are you going, little one?
No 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 เจ๊อย่าแค่นี้เหรอ ยังไม่ได้เจอ Lady D เลยอะไรวะ อะไรวะ นี่นี่ผมจบเร็วไปหรือเปล่า ผมชอบ demo ในหมู่บ้านมากกว่านะครับ บอกตามตรง demo นี้ก็ระทึกเดี๋ยวแม่งมีพวกลูกสาว คนเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าคนไหนเหมือนกัน ผมแต่ผมชอบฉากภายในปราสาทนะครับ แสงเงาทำได้ดีมากเลย แม้จะรันบนเครื่อง พี เอส โฟร์ Pro ก็ตามโหถ้าเป็นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่า Console Current Gen อย่าง พี เอส ไฟว์ หรือ Xbox Series X นี่ น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยมันต้องมีให้เคาน์เตอร์แบบ แบบ อาร์ อี โฟร์ บ้างดิ ถ้ายิงใส่แขนจะปลด ล็อกไปที่แขนดิวะ บล็อกทันเว้ย โอ๊ย นี่คือจะทดสอบระบบคอมแบทนี่กดแล้วหนึ่งทีออกไปอีกรอบ นี่คือจะลองระบบคอมแบทแล้วนะ ผมอยากรู้ว่ายิงกี่นัดตาย ร้ายอ่ะ มึง aim assist แรงมากครับเกมนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่ competitive อะเนาะโอ้ยเชี่ย ไปบอม เออลองไปบอมหน่อยก็ดีวู้แรงดีวะเลยฟันมาเลยนี่ นี่ Immersive แม่งโคตรมันดูดแรงมากครับ ไม่เล่นเองผมไม่รู้จะรู้สึกหรือเปล่า เมื่อกี้เป็นสมบัติใช่ไหม พวกนี้มันคงคลานออกมาจากรูนี้ได้เรื่อยๆ โอเคใกล้หมดเวลาละ
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Cassandra
Ugh.
Oh yes yes please
Warm blood.
เอ่อ standard กับ hardcore ต่างกันมากนะไม่ใช่ standard
Innocence is bliss. You're tonight's main dish.
Hardcore กับ casual คือโคตรต่างกันนะครับ อันนี้โดนกัดเป็นสิบทียังไม่เป็น
Where are you going, little one?
เลือดยังไม่ลดเลย
<sighs>
อันนี้ค่อนข้าง speedrun มาก น่าจะเหลือเวลาอีกสักนาทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เหลืออีกสองนาทีเหลือนาทีกว่าจริงๆ เล่นจบสองรอบได้นะฮะ เห็นชัดเลย casual กับ hardcore มึงคนละโลกกันเลยแบบ ก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเสริมนี้ด้วยนะครับ ผม Lockon Starfish พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ